สวัสดีครับวันนี้นาวาพาเที่ยวนะครับจะมารีวิวอุปกรณ์เล็กๆนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับเครื่องดูดสูญญากาศนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องดูดสูญญากาศที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับจะไม่ได้ใช้ USB นะเราก็เสียบปลั๊กบ้านไฟบ้านทั่วไปนะครับพอเราเสียบไฟเสร็จเนี่ยเขาก็สามารถกดเปิดใช้งานนะครับแบบนี้ นะครับเนี่ยกดตรงนี้เขาก็ใช้งานได้นะกดครั้งเดียวเปิดกดครั้งเดียวปิดนะครับแต่ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะทีนี้ผมจะมารีวิวตรงว่า เขาช่วยเรายังไงนะครับก็คือเนี่ยเพื่อนๆดูนะเวลาที่ออกมาแคมปิ้งนะครับบางคนเนี่ยไม่สามารถพกหมอนใบใหญ่ๆแบบนี้มาได้นะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันกินเนื้อที่ในรถเนี่ยเยอะนะครับถ้าใครเนี่ยไม่มีรถกระบะหรือว่ารถคันใหญ่ๆนะครับน่าจะเอาไปลำบากเลยนะครับหรือว่ามีแบบเขาเรียกว่าผู้โดยสารเนี่ยเยอะนะครับหมอนอย่างเงี้ยนะครับก็จะเอาไปยากนะครับแต่ว่าหมอนแบบเนี้ยหมอนที่อยู่บ้านเราเนี่ยนะครับเขาจะนอนสบายเขาจะนุ่มแล้วก็นอนสบายที่สุดเลยนะครับทีเนี้ยผมแก้ปัญหายังไงนะครับก็คือผมจะใช้ตัวดูดสูญญากาศนะครับกับซองซิปนี่แหละนี่นะครับซองซิปนะครับต้องสั่งแยกกันนะต้องซื้อแยกกันนะครับซองซิปกับตัวดูดสูญญากาศนะครับเพื่อใช้งานร่วมกันนะตัวซองซิปนะครับเขาก็จะมีจุกให้นะครับ มีจุกนี่เปิดขึ้นมานะครับเขาก็จะมีจุกยางนะครับกันลมออกให้ด้วยนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะช่วยให้กันลมออกนะเพื่อนๆเช็คให้ดีนะถ้าตัวนี้ไม่มีเนี่ยหายไปหรือหล่นหายไปเนี่ยมันจะเก็บลมไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อกันมันหายนะ ทีนี้นะครับในถุงนะครับเขาก็จะมีซิปล็อกให้นะครับไว้รูดนะเพื่อนๆเสียบไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้มือรูดเองนะใช้ตัวรูดของเขานี่นะครับ แล้วก็บีบแล้วก็รูดนะครับแบบนี้นะครับเขาก็จะเรียบนะครับแต่ทีนี้ผมยังไม่รูดนะเพราะว่าผมต้องใส่หมอนเข้าไปก่อนนะครับนี่จะสาธิตให้เพื่อนๆดูหมอนใบใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยไซส์อย่างนี้นะไซส์เขื่องเลยนะเท่าที่ผมนอนอยู่บ้านเลยนะครับเพื่อที่จะพกมาแคมปิ้งนะครับ ใส่เข้าไป ถุงเนี่ยจะมีหลายไซส์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับก็วัดหมอนวัดที่นอนวัดผ้าห่มอะไรของเพื่อนๆมานะครับพับแล้วเนี่ยได้ขนาดเท่าไหร่ก็เลือกไซส์นั้นนะครับเนี่ยนะครับถุงเนี่ยนะครับประมาณ60 คูณ 80 เซนติเมตรก็จะได้ถุงใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วเสร็จนะครับเราก็เพียงแค่นะครับนี่เข้าไปแล้วก็รูดซองซิปแบบนี้นะครับ เนี่ยง่ายมากเลยนะ เพื่อนๆก็รูดไปเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเรียบนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โดยปกติผมจะรูด2ครั้งนะเพื่อให้แบบว่าเขาสนิทมากๆนะครับถ้าเรารูดไม่สนิทเนี่ยลมมันจะเข้านะครับลมมันจะออกนะครับถ้าลมออกก็คือเขาจะไม่เล็กนะครับ เนี่ยรูดปึ๊บอย่างนี้นะครับ2ครั้งอย่างนี้นะแล้วก็มาเช็คดูนะครับตรงไหนพองหรือเปล่าหรือว่ามีหนีบเนื้อตรงเนื้อผ้าตรงไหนหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่หนีบเนี่ย เราก็มาจัดการต่อได้เลยนะครับนี่ มาดูตรงนี้เนี่ยเขาก็จะพองๆอย่างนี้ต่อนะมีอากาศเต็มเลยนะครับเราก็ นะครับ เสียบปลั๊ก เราก็เสียบปลั๊กนี่แหละปลั๊กไฟบ้านนี่แหละเพื่อนๆอาจจะนี่นะครับผมต่อสายมานะเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ เปิดฝาแล้วก็เอาตัวนี้นะครับจุ๊บลงไปเลยไม่ต้องหมุนอะไรนะเพราะว่าเขาไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวเขาจะดูดนะครับ ดูดแรงมากครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าหมอนเนี่ยกำลังเริ่มยุบลงไปนะครับ เนี่ยยุบลงไปเยอะมากเลยนะครับ อ๋อเล็กลงแล้วนะครับเล็กลงไปเยอะเลยนะครับ เราก็กดช่วยนิดนึงนะครับเป็นการไล่ลมนะ ถ้าเรากดช่วยเยอะ เขาก็จะ เขาเรียกว่าก็จะแบนเยอะนะครับ ผมเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เนี่ยแล้วเราก็รีบปิดพอรีบปิดแล้ว เราก็มาดูว่าเขาพองเพิ่มไหมถ้าเขาไม่พองเพิ่มก็คือเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแบนๆเพื่อนๆดูจากอันใหญ่ๆนะครับเบ้อเร่อเลยนะครับตอนนี้เหลือแบนๆเรียบๆแบบนี้เราก็พกเข้ารถเนี่ยมันก็จะแบนๆราบๆแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้เอง นะครับ ทีนี้ผมไม่ได้มีชิ้นเดียวนะครับที่ผมพกมาด้วยนะเพื่อนๆดูนะครับนู่นเดี๋ยวเราจะค่อยทยอยดูดนะแล้วก็มีชิ้นใหญ่ด้วยนะเนี่ยเพื่อนดูถุงเนี่ยนะครับ นี่ ไซส์นี้เลย นะครับไซส์บักเอกเลยนะทีนี้ผมจะดูดให้ดูนะว่าเขาจะเหลือแค่ไหนนะครับ มาคุณ ช่างภาพ จับภาพเลยนะครับ นี่ตอนนี้ยังลมยังเต็มๆเลยนะเนี่ยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะผมก็จะกดดูดนะครับลืมแจ้งเพื่อนๆไปอันนี้คือ topper นะเพื่อนๆนะที่นอนนะครับนุ่มๆนะอันใหญ่ๆนะครับที่เราปูนอนนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ที่นอนแบบเป่าลมนะเราจะใช้ topper แบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า topper แบบนี้นอนสบายนะครับมานะ เสร็จแล้วดูด นะครับ นะครับ ใหญ่เยอะ เดี๋ยวเร็วแล้วพอเสร็จนะ นะครับลงนะไล่หา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็รีบปิดนะเพื่อนๆนะปิดดีๆนะอย่าให้ปีนเกลียวนะครับปิดแน่นๆเลยนะครับ นะครับนี่ พอเขาเรียกว่าดูดเสร็จนะเขาจะแบนอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆจากแบบที่พองๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเหลือแค่นี้เองนะครับแล้วก็เขาจะกินพื้นที่ในรถเนี่ยน้อยนะแต่ว่าเขามีข้อสังเกตตรงที่ว่านะครับเวลาที่โดนอัดอย่างเงี้ย เส้นใยของเขาเรียกว่า topper หรือนุ่นข้างในนะครับเขาอาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าบี้ได้นะอันนี้เราก็ต้องยอมรับไปนะครับเพราะว่า นะครับเราต้องการพื้นที่ที่เล็กนะเขาก็กดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ากลับไปถึงบ้านเราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็คลายแล้วเขาก็จะพองขึ้นมาเองนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เพื่อนกดไว้ตลอดนะครับ กลับถึงบ้านก็ไปปล่อยให้เขาพองนะครับ แต่ว่า ตอนบรรทุกเนี่ยเพื่อนๆจะเหลือแค่นี้เอง นี่พอใส่ท้ายรถแล้วก็แบนแต่เลยนะครับเนี่ยแบนแค่นี้หนักมากมือเดียวไม่ไหว <laughs> หนักเลยนะ หนักๆแต่ว่าแบนเหลือแค่นี้เองนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันคือที่นอนอันใหญ่ๆเพื่อนๆเหลือแค่นี้เองนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ อุปกรณ์ดูดสูญญากาศตัวนี้นะครับ แล้วก็ถุงซองซิปตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไปแคมปิ้ง หรือว่าเดินทางนะครับ เดินทางไกลใครกลับบ้านต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวพื้นที่ที่ต้องการแบบอยากได้ topper นุ่มๆอย่างนี้นะครับ กลับไปหรือว่าแพ็คพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเครื่องใช้ที่เป็นลักษณะนิ่มๆแบบนี้นะครับ ก็เหมาะเลยนะครับที่จะใส่แบบนี้นะ ของแข็งใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆนะอย่าไปดูดของแข็งนะครับ เพราะว่าเขาจะทำให้ถุงแตกนะ ถุงเขาเนี่ยจะทนแล้วก็มีแรงยืดหยุ่นได้ประมาณหนึ่งครับ แล้วก็นะครับแนะนำเลยนะเพื่อนๆนะครับ ใครที่ไปแคมปิ้งนะผมแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ ตัวดูดสุญญากาศแล้วก็ถุงซองซิปนะครับ เพราะว่าเราจะได้พกหมอนนี่นะครับ เหลือแบนแค่นี้เองนะครับเนี่ยเหลือแบนแค่นี้เอง หมอนอันใหญ่ๆนะเนี่ยหมอนอันใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้นะครับนี่อันนี้ก็หมอนนะครับ ใส่ผ้าห่มเข้าไปด้วยนะ อันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เหลือแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆเทียบกันดูนะ เราจะเลือกพกอันไหนนะ แบบนี้กับแบบนี้นะครับ ผมเลือกพกแบบนี้นะครับเนี่ยสบายมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ หากใครนะครับชอบวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าชอบสินค้าตัวนี้นะ เพื่อนๆไปกดลิงก์ด้านล่างเองได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ